โอ้ยเรื่องนี้น่ามาแชร์กับเพื่อนๆฟังนะครับเผื่อใครก็ตามที่กำลัง รู้สึกท้อแท้กับชีวิตรู้จักไม่รู้แบบว่าจะหา ไม่ใช่ไม่รู้ว่าจะแก้ไขมันยังไงนะผมจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง ผมจะเล่าเรื่อง นกอินทรีให้ฟัง นกอินทรีย้ำนะครับจะเล่าเรื่องวิถีนกอินทรี เรื่องนี้ผมเคยแชร์ไปในหน้าเพจของหน้าเฟซบุ๊กส่วนตัวนะ นกอินทรีเนี่ยเพื่อนๆเชื่อไหมครับเป็นสัตว์ปีกที่อายุยืนที่สุดในโลกนะ นกอินทรีเนี่ย ที่เราเห็นอยู่นะครับผมในบางพื้นที่มีนะ นกอินทรีเนี่ยมี อายุยืนที่สุดในโลกในบรรดาสัตว์ปีกนะผมซึ่ง เป็นนกที่สง่างามมากๆนะผมอยู่บนท้องฟ้าเห็นไหมครับถ้าเกิดว่าใครเจอนกอินทรีจะรู้ได้เลยนะครับว่ามันมีราคาแพงมากนะครับแล้วก็เป็นนกที่ มีความน่าสนใจอยู่อย่างหนึ่ง ผมเล่าเรื่องนี้ให้กับ พี่สาวคนนั้นฟังนะผมว่า พี่นกอินทรีอ่ะ มันอายุยืนที่สุดในโลกในบรรดาสัตว์ปีกแต่การที่นกอินทรีจะมีอายุยืนแบบนั้นได้อ่ะ มันจะต้องผ่านเหตุการณ์สองมันจะต้องผ่านการเลือกอยู่สองครั้ง ในเหตุการณ์ของชีวิตตัวเองนะ ในวันที่นกอินทรีอายุมากขึ้นในวันที่อายุ ถึงประมาณ40ปีนะ นกอินทรี ที่อายุ40ปี จะเริ่มมี ขนปีกที่มันหนา จะเริ่มมีเล็บจะงอยเล็บกรงเล็บของนกนะครับมันเริ่มยาวมันงุ้มมันอย่างเงี้ย กรงเล็บมันเริ่มยาวแล้วก็มันงอเข้าหาตัวเองใช่ไหมนะครับผมแล้วก็ปากเนี่ยปากที่ไว้จิกเนี่ยนะครับผมมันก็งอเข้ามาหาตัวเองจน นกอินทรีที่อยู่ในวัย40ปีเนี่ยมันจะเริ่มหาอาหารไม่ได้ มันจะเริ่มหาอาหารยากมาก จะเริ่มแบบว่า ไม่เฟี้ยวฟ้าวเหมือนเมื่อก่อน นกอินทรีตอนอายุ40นะ หากินลำบากมาก ซึ่งมันเป็นวัยหนึ่งที่มันเติบโตขึ้น แต่นกอินทรีมีสองทางเลือกครับเพื่อนๆทุกคน ทางเลือกที่หนึ่งนะ นกอินทรียอมอดตาย แล้วก็ จบชีวิตไปนะตรงนั้น นกอินทรีตัวนั้นนะ มีสองทางเลือกหนึ่ง จะยอมอดตายสองจะยอมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ยอมที่จะ หมายถึงอะไรฮะ ไปทำหนึ่งเรื่องที่เขาต้องทำนะนกอินทรีคือจะต้องไป รีโนเวทตัวเองใหม่ไปทำการ ฝนเล็บใหม่ นะครับนกอินทรีตัวนั้นจะต้องไปที่นู่นบินไปบนยอดเขาอะบนยอดเขาบ้านเกิดของนกอินทรีตัวนั้นนะไปเก็บตัว เพื่อที่จะเอาปากเนี่ยเอาปากตัวเองเนี่ยนะครับผมไปกระเทาะกับหินอะป๊อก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 จนกว่าจะงอยปากเก่าเนี่ย มันหลุดออก นะครับผมเคาะอยู่อย่างนั้นเป็นหมื่นครั้งนะครับผมแล้วก็ต้องเอาเล็บตัวเองเนี่ยไปเคาะกับก้อนหินป๊อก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 อย่างเงี้ยเป็นหมื่นครั้งเหมือนกันใช้เวลาแบบ น่าเบื่อมากช้ามากเลยนะ ให้จะงอยปากกับเล็บเนี่ยมันหลุดออกเพื่อให้เล็บใหม่กับจะงอยปากออกใหม่ที่มันงอกออกมาหลังจากนั้นนกอินทรีตัวนั้นต้องจิกขนตัวเองอ่ะจิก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 ขนตัวเองที่หนานะ พยายามจิกขนตัวเองทีละเส้นทีละเส้นทีละเส้นเพื่อที่จะให้ ขนใหม่มันงอกออกมา มันใช้เวลาประมาณ150วันเกือบ5เดือนน่ะ นกอินทรีตัวนั้นนะ จะใช้เวลาประมาณ150วันและเป็นช่วงหนึ่งที่ผมบอกได้เลยว่าเป็นช่วงที่เจ็บปวดที่สุดของนกอินทรีก็คือช่วงนั้นแหละ ช่วงที่ต้อง ไปทำในสิ่งที่ตัวเองไม่อยากทำเลยไปทำในสิ่งที่ตัวเองแบบโหยทรมานมากลำบากมากนะครับผมแล้วก็ นั่นคือทางเลือกที่2 1ยอมตายกับ2เปลี่ยนแปลงใช่ไหมครับ สุดท้ายแต่ถ้าเกิดว่านกอินทรีที่สามารถ ผ่านช่วงเวลานั้นได้นะไอ้150วันนั้นนะที่เขาจะต้องไป หาจะงอยปากใหม่ กลับมานะนกอินทรีตัวนั้นนะ จะ มีอายุยาวต่อไปได้อีก30ปี หลังจากที่ผ่านกระบวนการ ซ่อมแซมตัวเองนะครับโอเค นั่นคือสิ่งที่ผมจะแชร์ให้ฟังนะครับ ผมก็เลยเล่าให้กับพี่สาวผมคนนี้ฟังว่าพี่เหมือนนกอินทรีไหม นั่นแหละชีวิตเรามันเหมือนกับ ครั้งหนึ่งในชีวิตอะเราอาจจะเคยโอเคมาแล้วแต่มีครั้งหนึ่งเว้ยที่มันยากที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองมันยากที่จะ หมายถึงอะไรนะมีปัญหาเข้ามาแล้วเรายากที่จะแบบแก้ไขมันยังไงไม่ได้ แต่มันมีอยู่วิธีอยู่แต่ว่าเราจะยอมหรือเปล่าจริงไหมครับผมเล่าให้กับ พี่สาวคนนี้ฟังว่าพี่จะยอมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองไหมกลับมาลุกที่จะทำในสิ่งที่เราไม่เคยทำไหมกลับมา อะไรนะ กลับมาเปลี่ยนแปลงตัวเองอะนะผมซึ่งสิ่งแรกเลยที่ผมแนะนำให้กับพี่สาวคนนี้ฟังว่าพี่สาวต้องกลับมารักตัวเองนะพี่จะต้องมาดูแลตัวเองอะพี่ไม่ต้องสนใจแฟนพี่เลยแฟนพี่เขาจะโอเคไม่โอเคมันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วแฟนพี่เขาจะนู่นนั่นปล่อยเขาไปเลยวันนี้พี่ปล่อยเขาไปแต่ว่าวันนี้พี่กลับมารักตัวเองพี่กลับมาดูแลตัวเองกลับมารีโนเวทตัวเองอะไรบ้างที่เราเป็นปัญหากับชีวิตเราอะ หนึ่งถ้าเรื่องความรักความสัมพันธ์ใช่ไหมพี่สาวกลับมาสวยเลย พี่กลับมาสวยที่สุดในชีวิตพี่อะกลับมาดูแลตัวเองกลับมาออกกำลังกายเว้ยกลับมา ทำหน้าทำนู่นทำนี่ทาครีมก็ได้ครีมและชนนด้วยใช่ไหม <laughs> กลับมาทาครีมกลับมาดูแลตัวเองให้สวยทั้งหน้าทั้งหุ่นทั้งสรีระทุกอย่าง เพื่อที่จะ <coughs> เปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองใช่ไหม เรื่องงานเรื่องธุรกิจอะไร ที่มันมีปัญหามันเป็นเพราะว่าเราอาจจะไม่มีความรู้บางอย่าง บางอย่างเราอาจจะไม่เก่งเว้ยบางอย่างอาจจะไม่ค่อยคล่องฝึกมันแค่นั้นเอง ผมบอกพี่เขาคนนี้เองนะ พี่ ไม่มีคนบนโลกนี้หรอกที่ทำไม่เป็นมีแต่คนที่เขาไม่ฝึกนะครับใช่ไหม ไม่มีหรอกคนที่ทำไม่เป็นมีแต่คนที่เขาไม่ฝึกถ้าฝึกทุกวันยังไงก็เป็นไม่ว่าอะไรก็ตามเนาะ ผมก็เลยแชร์ให้ฟังเนี่ยประมาณนี้แหละเหมือนกับนกอินทรี นกอินทรีเนี่ย ถ้าเกิดไม่ยอมที่จะทำอย่างนั้นนะเขาจะตายในที่สุดเหมือนยุคเนี้ย ยุคสมัยใหม่เนี้ย มันมาอยู่ถึงในช่วงที่แบบว่าเริ่มทำยากงานก็เริ่มยากธุรกิจอะไรก็เริ่มยากหมายถึงว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยมันไม่เหมือนเมื่อก่อนเว้ย มันก็เลยทำให้เป็นปัญหาของหลายๆคนเนาะแต่สิ่งที่เราต้องทำก็คือต้องเปลี่ยนแปลงมันนะพี่ มันต้อง กลับมาที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะ แล้วก็เพื่อที่จะอยู่รอดในชีวิตอีกยาวไกลต้องยอมรับเลยว่าโลกมันไม่เหมือนเก่าอ่ะจริงไหมครับ โลกมันไม่เหมือนเก่าโลกมันเป็นสิ่งใหม่นะครับผมเคยแชร์ให้กับพี่สาวคนนี้ฟังว่า ถ้าเราไม่อ่านหนังสือนะมันเหมือนกับเราอ่านหนังสือไม่ออกถ้าเกิดเราไม่เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เราจะกลายเป็นคนไม่มีการศึกษาทันทีนะในยุคนี้นะ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆแต่ว่าถ้าเราไม่ได้เรียนรู้มันเลยอ่ะเหมือนโซเชียลเราไม่เล่นเลยเนี่ยทุกวันนี้เหมือนกับคนไม่มีญาติเลยใช่ไหมครับ ผมก็เลยเล่าเรื่องนี้ให้กับพี่สาวฟังว่า นั่นแหละเราต้องกลับมาดูตัวเองเว้ยกลับมารีเช็คตัวเองกลับมา ถามตัวเองจริงๆว่า เราอยากจะได้ชีวิตแบบไหนเราออกแบบได้นะพี่ เราออกแบบได้นะเราจะให้ชีวิตวันพรุ่งนี้มะรืนนี้มันดีหรือไม่ดีหรือยังไงอีก5วันข้างหน้าอีก3เดือนข้างหน้าอีกปีข้างหน้าอีก2ปีข้างหน้าซึ่งไม่ว่าเราอยาก ใช้ชีวิตเป็นแบบไหนยังไงเวลานั้นมันก็มาถึงอยู่แล้วใช่ไหมครับ ผมก็เลยเล่าให้พี่สาวฟังว่า นั่นแหละไม่ต้องไปสนใจใครเลยอะกลับมาดูแลตัวเองอะกลับมาหล่อสุดชีวิตกลับมาสวยสุดชีวิตกลับมาหล่อสุดชีวิตกลับมาสวยสุดชีวิตกลับมาดูแลตัวเองไม่ต้องสนใจใครหน้าไหนบนโลกช่างแม่งให้หมด และชีวิตพี่จะดีขึ้นเอง นะครับผมซึ่ง เรื่องนี้ผมเคยเล่าให้ฟังเป็นเพราะว่าผมเคยทำได้จริงนะ ช่วงที่ผมไม่ได้รักตัวเองนะช่วงที่ผมไม่ดูแลตัวเองชีวิตแย่มากเลยผมรู้สึกได้เลยนะโอ้แต่วันไหนก็ตามที่ วันนี้นะที่ผมรู้สึกว่าเอ้ยผมดูแลตัวเองเว้ยกลับมา ดูแลตัวเองทั้งสุขภาพกายสุขภาพจิตทุกสิ่งทุกอย่างที่ ให้ความสำคัญมันกับเรื่องเล็กน้อยๆนะกระทั่ง อะไรนะการแต่งตัวการ ความสัมพันธ์อะไรก็ตามอ่ะมันดีหมดเลยนะ หลังจากที่ผมกลับมารักตัวเองอ่ะ กลับมารักตัวเองนะเพื่อนๆ กลับมาดูแลตัวเองกลับมาทาครีมกลับมาออกกำลังกาย ผมรู้สึกว่าไอ้สิ่งที่ผมหวังไว้ไอ้สิ่งที่ผมฝันไว้มันเข้ามาทีละอย่างแล้วได้มาทุกอย่างเลยนะ ผมก็เลยบอกพี่สาวว่าจริงๆอย่างนี้พี่ผมมาเล่าให้พี่ฟังได้เป็นเพราะว่าผมเคยเจอมาเหมือนกัน ผมก็เคยเห็นนะผมก็เคยเป็นไม่ใช่เคยเห็นเคยเป็นแล้วก็สัมผัสมากเลยว่า เรื่องนึงที่น่ากลัวนะความจนน่ะ <laughs> เรื่องที่หนึ่งเรื่องแรกที่กลัวที่สุดในชีวิตคือความจนใช่ไหมเรื่องที่สองก็คือ ความ ไม่มีคนสนใจหรือว่าคนไม่รักคนไม่แคร์ และสิ่งที่ผมกลัวกว่านั้นก็คือมีเขาอยู่แต่ว่าเขาไม่ได้เหมือนไม่มีอ่ะใช่ไหมครับ นั่นก็คือสิ่งที่จะเล่าให้ฟังในวันนี้นะ เหมือนนกอินทรีเหมือนกัน ช่วงที่แบบว่าไปผ่านกระบวนการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองอ่ะ โอ้โหมันไม่สนุกหรอกเพื่อนๆมันไม่มีความมันไม่ค่อยสนุกมันไม่ชินหรอกมันฝืนๆอยู่เหมือนกันอ่ะ ไอ้วันที่เราจะเริ่มเปลี่ยนแปลงอะไรก็ตามเหมือนนกอินทรีอ่ะจะต้องยอมเจ็บปวดนะต้องไปเคาะปากตัวเองอยู่ตรง หินเนี่ยเจ็บไหมอ่ะคุณดิวเหมือนเราเอาเล็บเราไปเคาะอยู่ ก้อนหินใช่ไหมเพื่อให้เล็บมันหลุดเพื่อเอาเล็บใหม่มาเนี่ยมันเจ็บปวดตัวเองเนี่ยมันไม่สนุกเหมือนกันมันไม่ค่อยชินนะ โอ้ยต้องมา โอเค ต้องมาอ่านหนังสือต้องมาฝึกพูดต้องมาไลฟ์สดจะต้องมาเป็นเจ้าของแบรนด์ต้องไปทำนู่นทำนี่ทำ บัญชีที่ผมไม่ค่อยชอบเลย มันฝืนเหมือนกัน นะครับผมซึ่งแต่ผมทำมันเรื่อยๆฝึกมันผมเข้าใจว่ามันเป็นการฝึกว่ะ ผมก็เลยเล่าให้กับพี่สาวฟังว่านั่นแหละพี่ยอมได้ว่ะพี่ต้องยอมมา เปลี่ยนแปลงตัวเองเว้ยพี่ต้องมาแบบ ไม่เกี่ยวกับใครเลยบนโลกนี้เราอยู่กับเราอย่างเดียวอะ ชีวิตเราครั้งหนึ่งในชีวิตใช่ไหมเราจะเลือกมัน ให้มันเป็นยังไงนะ ซึ่ง ถ้าจะเลือกแบบนั้นแน่นอนมันไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรอยู่แล้วถ้าเราไม่ได้คาดหวังนะไม่มีเป้าหมายในชีวิตนะ เราก็ไม่ต้องทำอะไรเลยเพราะว่ามันก็สำเร็จอยู่แล้วใช่ไหมแต่วันนี้ถ้าเกิดว่าพี่อยากจะได้ชีวิตแบบที่พี่ฝันจริงๆอ่ะพี่ลองไปเขียนมาเลยนะ เขียนไว้ในกระดานว่า เรื่องอะไรบ้าง มีเรื่อง เงินใช่ไหม มีเรื่องเงินเรื่องนึง พี่อยากได้เท่าไหร่100 บาทถึงล้านบาทแสนบาทอะไรก็ได้ลองเขียนไว้เป็นเป้าหมายของเราเอง2สุขภาพ อยากจะใช้มันตอนไหนจริงไหมแล้วก็3เรื่องเวลา3เรื่องนี้แหละ เพื่อนๆทุกคนผมก็เชื่อว่าหลายๆคนเองก็มีเป้าหมายคล้ายๆกันกับผมนะผมก็คือการ มีชีวิตที่แบบว่าอยากมีแล้วก็อยากเป็นนะครับผมซึ่ง เป็นกำลังใจให้กับผู้หญิงพี่สาวท่านนี้ด้วยนะคือ เป็นแม่ลูกเดี่ยวนะครับผมแม่เลี้ยงเดี่ยวนะครับแล้วก็ ชีวิตน่าสนใจนะครับผมเขาก็สู้มากเลยนะแต่ว่าผมอยากจะให้ เรื่องราวที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยเขาก็ดูอยู่เนี่ยนะครับผม เป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอีกหลายคนที่เขามาดูบังเอิญมาดูก็ได้ นะครับผมให้เขาได้แบบว่า มีเพื่อนเนาะผมเองก็เชื่อว่า อยู่ๆเข้ามาดูปุ๊บอะอาจจะมีความลำบากอยู่กันจริงอาจจะทุกข์อยู่ผมไม่รู้ว่าใครนะ แต่ผมเชื่อว่าข้อความเนี้ยหรือว่าเขามาดูคลิปนี้นะเขาจะเห็นว่าผมกำลังให้กำลังใจอยู่ ว่าวันนี้ไม่มีใครจะช่วยเราได้อย่าไปรอรัฐบาลนะ รัฐบาลจะเอาตัวเองยังไม่รอดอยู่แล้วเห็นไหม รัฐบาลยังเอาตัวเองจะไม่รอดอยู่แล้วเราจะไปหวังพึ่งทำไมเราต้องหวังพึ่งตัวเรานี่ ตัวเรานี่แหละกำหนดทุกอย่างเนาะ ซึ่ง นั่นแหละที่ผมเล่าให้กับ พี่สาวท่านนี้ฟังนะครับว่า ชีวิตเรามีอิสระภาพที่จะเลือกได้เต็มที่แล้วก็เราก็สามารถที่จะ กำหนดได้นะหลายคนอาจจะคิดว่ามันเป็นเพราะโชคชะตาอะไรมันไม่จริงนะผม <laughs> มันไม่จริงแล้วก็ ถ้าเกิดว่าเราหวังพึ่งแบบนั้นน่ะเหมือนแสดงว่าเราอ่ะขาดแคลนหนักเลย นะซึ่งผมจะให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการเนี่ยแหละฝึกวิธีคิดเขาอะอยากให้เขาอยู่ในบรรยากาศของคนที่คิดบวกอะผมนี่เป็นคนคิดบวกแบบ100 คูณ 100เลยนะ เป็นคนที่แบบว่ามีความฝันแล้วก็มีเป้าหมายมี passion อะไรก็ตามที่ผม เป็นอยู่ตัวเองอะ จนบางครั้งผมรู้สึกเลยว่ามันมีเยอะมากเลยอยากมาแบ่งปันนะครับ ซึ่งเชื่อเลยว่า ถ้าเพื่อนๆทุกคนที่กำลังดูอยู่เนี่ยคุณเล่าเรื่องแบบนี้ให้ใครฟังอ่ะ คุณจะรู้สึกว่าคุณได้พลังขึ้นมาอีก2เท่า สมมติเราเศร้าใช่ไหมมีคนที่เศร้ากว่าเราอีกนะ เราลำบากมีคนที่ลำบากกว่าเราอีกแต่ถ้าวันนี้เราแข็งแรงกว่าเขาหน่อยนึงที่เรารู้สึกว่าเรามีพลังบวกหน่อยนึงเราส่งให้เขาไป เขาได้พลังไปเขาฮึดขึ้นมาสู้ได้บุญอีกนะผมซึ่งนี่แหละเป็นที่มาของคลิปนี้นะเหมือนนกอินทรี วันนี้เราจะเป็นนกอินทรี ที่จะกล้าหาญพอที่จะมาเปลี่ยนแปลงตัวเองไว้ กลับมารักตัวเองกลับมาดูแลตัวเองก่อนให้ดีที่สุดแล้วก็ดูแลครอบครัว ให้ดีที่สุดทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนะครับผมแล้วก็ อยู่ในสังคมแบบว่า มีประโยชน์นะแล้วก็ให้คืนสังคมด้วยนะครับผมแล้วก็ ฝากไว้ด้วยนะครับผมกับ คลิปในค่ำคืนนี้เนาะที่ผมอยากจะแบ่งปันอยากจะแชร์ให้ฟัง ก็เชื่อว่ามีหลายเพจหลายคลิปเขาก็ทำอยู่แต่ว่าผมเองก็อยากจะเป็นอีกคนนึงอยากมีอย่างนี้เยอะๆนะครับแล้วก็กิจกรรมแจกนะครับผมน่าจะได้รับข้อความแล้วใช่ไหม มีหลายคนนะครับผมได้รับของขวัญจากครีมรัชนนท์ละ มูลค่า390 บาทเราจะส่งให้ภายในวันที่30นี้นะอาจจะช้าหน่อยนะครับผม ก็ค่ำคืนนี้ก็ขอให้ทุกๆท่านนะครับผมที่กำลังดูอยู่เพื่อนๆทุกคน ที่กำลังเห็นคลิปนี้อยู่นะไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ตาม ขอให้คุณ ผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับผมแล้วก็ ไม่ว่ามีปัญหาอะไรก็ขอให้มันหายถ้าเกิดว่าคุณมีพลังดีอยู่แล้วคุณโอเคอยู่แล้วชีวิตโอเคอยู่แล้วขอให้คุณมั่งคั่งร่ำรวยชีวิตดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ฝากช่วยเหลือเพื่อนๆของตัวเอง นะครับผมอาจจะมีคนติดตามอยู่คนที่เรารู้จักเนี่ย ก็ช่วยเขานะครับผมเพื่อบ้านเราเพื่อประเทศเรานะครับขอให้ทุกคน มีชีวิตที่สุขสงบและทรงพลังครับค่ำคืนนี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบาย ฟังเพลง